สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับ และวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ MSRQZ และวันนี้ฮะเราอยู่กันใน map เป็นบล็อกสุ่มอย่างเงี้ยครับ คือเราจะมาสุ่มอาวุธกันอะไรอ่ะ เฮ้ยปืนเหรอ โอ้ย แจมเลยลูกซองโอ้ยลูกซองกำนันผมไม่กลัวใครแล้ว เราจะสุ่มอาวุธนะครับแล้วก็เอามาไล่ยิงกันแค่นั้นแหละ map เนี่ยง่ายๆแค่นั้นเลย ตรงกลางมันเกิดอะไรขึ้นวะนะ ขอเดินไปดูหน่อยดิเฮ้ยวิ่งมานี่โอ้ยไม่โดน นี่โอ้ยไม่โดน เออโอ้ย เออโอ้ยเอามุมมอง FPS เลยท่านผู้ชมเอ้าเฮ้ยเดี๋ยว โดนแล้ววะเฮ้ยเออโอ้ยเฮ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 ้ย อย่าขอโทษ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 อย่าอย่า เออโอ้ยยิงยากเออ อย่ายิงโอ้ โห เสียงอะไรวะ ไม่รู้ มาอันนี้ก็ได้วะ โอ้ย ขวานเอ็กซ์คานอร์ปะเนี่ย เฮ้ยผมว่ามันโหดอยู่นะขวานเนี่ย ไหนไอตัวเมื่อกี้อยู่ไหนวะคุณจะมาแก้แค้น เสียงอะไรวะ เฮ้ยมันน่ากลัวจังวะ โอ้โหตรงกลางกำลังนัวโอ้ยเดินเป็นไฟล็อกซี่ ล็อกซี่ใน ROV ฟูฟูฟูโอ้ยโหไม่อยากเล่นด้วยขี้โกงอ่ะ เดินแล้วเป็นไฟเลย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหตีนเต็มไปหมดเลยมาดิ ไม่เจอตีนเดี๋ยวไม่สนุกนะครับ โอ้ยโอ้ยขวานโหดขวานโหด ขวานโหดกระโดดต่อเอ้ยเอาของมาดิ มึงห้าวแหวมึงห้าวแหว ไม่รู้มันโอ้กูเกือบตายท่านผู้ชม กูเกือบตาย โอ้โห มีของใหม่ไหม โอ้อีก1 นาที ไอเนี่ย โอ้กูตายอุ้ยแต่ได้ของมาแต่กูไม่ได้ใช้ <laughs> ได้ของมาแต่กูไม่ได้ใช้ อ๋อรู้แล้วตรงกลางก็มีของให้เราเอาอยู่อะไรอ่ะ นี่คือเรือวัธนูอ่ะ มึงคิดว่าสภาพธนูอย่างนี้จะสู้ใครได้จริงๆเหรอ โอ้พอเถอะ <laughs> เมื่อกี้ลูกซองผมว่าดีกว่าธนูยังเละเลย เดินไปเอาแบบหน้าด้านๆนั่นแหละมา เดินมาเอาแบบหน้าด้านๆแหละ อย่าฆ่ากูเลยเพื่อนกูมาเอาของเฉยๆ เฮ้ยโอ้โหดูดิ มาเอาของเฉยๆก็ไม่ได้ เฮ้ยแล้วถ้าเราเข้าบ้านคนอื่นทำไมอะ เฮ้ยกระโดดเว้ยพันธมิตรพันธมิตร พันธมิตรเว้ยพันธมิตรเอ้ยพันธมิตรแจมแจมแจมไปไปด้วยกันไป ไปไปด้วยกัน เราเป็นพันธมิตรเบคอนนะ ไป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  ไปผมได้พันธมิตรแล้ว นี่พันธมิตร มา <laughs> เราต้องผูกมิตรไว้ก่อน อันนี้อีก3 นาทีตอนนั้นมีคนจ่าย มีของไหมโอ้4 นาที 4 นาทีเลยเหรอ โอ้ยโอ้ยกูโดนเลย โอ้ยเบคอนสู้เบคอนกูไม่มีของช่วยมึงด้วยหวานแล้วมันมาจากไหนวะหวานอะ เอาตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูลายต่อไปเฮ้ย เฮ้ยขอโทษ แหม่โอ้ยไอ้นี่ปล่อยวานได้ อะไรวะเนาะ แมปนี้มันอะไรวะเนี่ย เฮ้ยของ รอของอีก4 นาทีนะ4 นาที โอ้โห3 นาทีโอ้ยมันมีคนเอาของไปแล้ว ใช้มือเปล่าต่อยไม่ได้เหรอ เอามึงฆ่ากูทีอะเออมึงฆ่ากูเลยอะ เออกูจะได้กลับไปเอาของ คอน เฮ้ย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 เดี๋ยวมันมีออร่าอะไรแปลกๆเฮ้ยอาจจะดีก็ได้นะ แต่กูว่าไม่ดีเท่าไอ้วานนั่นหรอกเชื่อไหมมันปล่อยวานมากูอาจจะตายไปเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยใช้ปืนไอ้พวกใช้ปืนน่ะเบคอนแล้วพวกเดียวกันเพื่อน เบคอนแล้วพวกเดียวกันเพื่อน กูจะสู้มันเอง เอ้าโอ้โหโดนวานอู้มันโดนวานกินเฮ้ยพวกเดียวกันไงมึงจำกูไม่ได้เหรอเฮ้ยพวกเดียวกัน เออมึงยิงกูไม่ยั้งเลยเวนมึงตอก ตอกมึงเองตอกมึงเองเอ้าเบคอนกูขอโทษ ไม่คิดว่าค้อนกูจะแรงขนาดนี้ เอาแล้วพันธมิตรกูเสื่อมคอนแล้วสั่นคลอนแล้วตอนนี้ เออมึงเอาอ่ะโอ้ยโอ้โอ้โอ้ มาดิโอ้คนผู้หญิง ใส่เดียวเลยโอ้ตายอุ้ยโคตรโกงผมได้ค้อนทอแล้ว เอาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้กูตายหัวหลุด <laughs> ดาบนี้ทำอะไรได้อะนี่มันไม่ใช่ดาบนี่มันล่มนี่กูทำอะไรอะ อีกอันหนึ่งอะไรโอ้โหธนูอีกแล้ว กูเบื่อเฮ้ยธนูยิงรัวเหรอ โอ้โหเล็งยิงอีกตายครับกูตาย แบบนี้กูตายแน่นอน อันนี้คืออะไรล่ม ถือล่มเป็นตะแก่เลยแล้วมันมีอะไรดีไอ้ล่มเนี่ย ลอยได้ไหม บินก็บินไม่ได้โอ้โห นี่มากูใช้ล่มกับมึงเลยนะมา ล่มกระจอก <laughs> ล่มกู ไร้ความหมายเลยเมื่อเจอกระดาบ โอ้โหท่านผู้ชมดูกล่องพวกนี้ดิถ้ายิ่งเล่นนานไปชั่วโมงนะครับก็จะยิ่งปลดล็อกของดีมากขึ้นนะครับ ตายกูตายก่อนแน่เลยกว่าจะได้ของดี มา ขอดาบ สวยเฮ้ยดาบโจรสลัดเลยฉันจะเป็นให้ได้เลยราชาประกาศ เนี่ยไม่บอกหรอกราชาโจรสลัดอุ้ยนี่คาถา อุ้ยคาถายิงน้ำ กูต้องตื่นเต้นไม่ได้กับแค่คาถายิงฟองน้ำเนี่ย แถมยิงช้าด้วย แม่งยิงโคตรช้าเลย โอ้ยกูจะเป็นราชาประกาศแล้วมึงมา โอ้ย ตาย อีก4 นาที เนี่ยเฮ้ยนี่จอง ไม่ได้อันนี้จองแล้วอีกนาทีกว่าเองจอง โอ้ยเอ้ยลืมไปเพื่อนเดียวกันขอโทษเพื่อนขอโทษกูลืม โหแล้วฟันแม่งแรงด้วยไงประเด็นโอ้ยขอโทษ มึง แม่มึงคว้าขวานมาโชว์ก็ตกใจเนี่ย เออสวยเพื่อนเบคอนเอ้าเบคอนตาย รีบมานะเพื่อนอีก46วิอันนี้ต้องเป็นของกูโอ้ย33วิอันนี้เป็นของกูแล้ว เฮ้ยมึงใครเนี่ย เออของกูยุ่งนะยุ่งนะ อย่ายุ่งครับอย่ายุ่งครับ กูแบบสู้สุดชีวิตสู้สุดชีวิตของกู เออตายสู้สุดชีวิตเลย เอออย่าแจมครับอย่าแจมครับ อ้าวทำไมกูกลับมาเกิดใหม่เอ้ยเดี๋ยว ของอะแล้วของที่อยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้โหกูโดนเกลียน <laughs> อยู่ดีๆกูกลับมาเกิดใหม่เฉยเลย กูก็ยังไม่ตาย เดี๋ยวนะแขนกูหายไปแต่ข้างหนึ่งเอ้าแขนกูหาย เฮ้ยขอเพื่อนขอของกูเฮ้ยสวย อะไรอ่ะโอ้ยขวานกระจอก เออตายคุณผู้หญิงเฮ้ยขอนขี้โกงขอนขี้โกง นี่อ่ะมึงจะโกงเท่าขวานกู อะไรอ่ะ <laughs> กูโดนอะไรอ่ะกูยังพูดไม่จบเลยอ่ะให้พูดจบก่อนแล้วค่อยเท่แล้วแบบค่อยตายได้ไหม อันนี้ยังพูดไม่จบเหมือนน้ำลายติดปากอยู่เลยแล้วก็ตายไปเลยโอ้ย นี่เหมือนของเมื่อกี้ที่ผมโดนเลยอ๋อ เขาเรียกเลยนะ กระสุนกงจักรไป อันนี้ปืนช็อตไฟฟ้า ไอ้ปืนนี้นี่มีในชีวิตจริงอะเนี่ย นะกูมาแล้ว อุ้ยปาได้รัวๆด้วย นี่เพื่อนเบคอน เรามีปืนช็อตไฟฟ้าด้วยเพื่อน ยิงไม่โดนโอ้ย โอ้ยไอ้นี่รับผมขึ้นพรมโดนยิง โดนยิง เอาล่วง โดนยิง ช็อตเลยงึงงึงงักปลา อ้าวกูตายเลยโอ้ยมึงแค้นเลยคุณเนี่ย ไม่ซื้อ ไม้ตีแป้ง กับอะไรมีดพิซซ่า คืออะไรอะไอของพันนี้ อ๋อมันเป็นของปลาเหรอ ไอของพันนี้ฆ่าคนได้จริงๆเหรอ มากูเอาไม้ป๊อกยังดูมีพลังกว่า เฮ้ยโหดาบสายลุง อยากเจอดาบสายลุงเอ้า โอ้ โห ดูมันยิงกู โอเค ดาบแล้วมันห่างค่าไงแม่งยิงผมคนเดียวดูดิ โอ้โห ผมไม่ปานีกูเลยแต่เดี๋ยวผมจะไปสารสัมพันธมิตรนะครับ เพื่อผมอาจจะรอดแล้วก็มีของดีๆมันมาให้ผมนะ ตอนนี้ผมจะแบบสันตินะ ผมจะแบบไม่มีศัตรูอ่ะ ผมไม่มีศัตรูผมกระโดดยังไงเบคอน เดี๋ยวกูจะไปผูกมิตรกับคนอื่นนอกจากมึงอะ เฮ้ยพันธมิตรพันธมิตรเฮ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตี อย่าตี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  ดีมากอย่าตีโอ้ยมันไม่ตีผมแล้ว โอ้ยเอ้ากูโดนแช่น้ำแข็งโอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ย เฮ้ยฆ่ามาดิไม่มีของโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ้ากูจะตายกูจะตายแล้วโอ้ยยึบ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 ตัวจก โอ้ยดีนะรอดไม่ได้ เฮ้ยเอ้าโอ้ยพันธมิตรหักหลัง เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด เฮ้ยเฮ้ยจริงก็แจมดิยิงดิ โอ้ ดูเหมือนจะดีนะเว้ย ดูเหมือนจะดีแต่แม่งยิงได้แค่เนี้ยยิงดิ เฮ้ยดีดีตายมึงตายมึงโดนกูแล้ว มาดิ ป้อมปืนมาแล้วนะ นี่ไงตาย ผมได้เทียมทานแล้วเอ้ยได้ของโอ้โห ดูไอ้ของพันนั้นดิโคตรโกงเลยมาดิ ป้อมปืนยิงยิงยิง ผมมีป้อมปืนอยู่ผมไม่กลัวแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะเขียวๆ อะไรคือเขียวๆมาดิมาดิโอ้มาดิมาดิ โอ้โหไม่มีของที่จะได้เลยเหรอ เฮ้ยยิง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 เฮ้ยเฮ้ยผีเฮ้ยผี กูวิ่งเร็วนะเว้ยกูรองเท้าตีนแตกเฮ้ยผีไล่กู ท่านผู้ชม เฮ้ยมึงมาไล่อะไรกูละกูเดี๋ยวกูทำบุญให้ไป นี่จูผีเอ้ยผีแม่ง เฮ้ยกูไม่อยากเสียของ นี่เอ้ยไม่ตกด้วย ช่างมึงแล้วกันเอาเป็นว่ามันทำอะไรเราไม่ได้ใช่ไหมนะ เหมือนจะไม่ได้นะท่านผู้ชม ช่างเถอะ เดี๋ยวนั้นมันก็เป็นแค่ผีนะ มีของอะไรดีๆไหมวะ อุ้ยเอ้ยหนึ่งวิหนึ่งได้แล้วได้แล้ว อินซี อินซีทำไม โอ้ยขี่อินซี เดี๋ยวกูทำไมมีอินซีกูมาจุ่มหน้าอย่างงี้ขึ้นยังไงอะ โอ้ยได้ของดีๆมาทั้งที พอกันดี มึงไปไหนก็ไปเลยอินซี มึงต้องเจอป้อมปืน ยิง เฮ้ยป้อมปืนผมยังโหดเลย อะไรเขียวๆอยากรู้อ่ะ แต่ผมว่ามันต้องไม่ดีแน่เลยแต่ผมอยากรู้อ่ะ ฮะ ได้ยินเสียง missile แล้วก็ตายไปเลยแสดงเป็น missile ก็เป็นไงท่านผู้ชม สำหรับแบบนี้นะผมก็ไม่คิดว่ามันจะทำให้ผมหัวเราะได้ขนาดนี้นะ สนุกดีอ่ะ ก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องเราด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้านะจะเป็นเกมอะไรหรือจะเป็นแบบอะไรใน Roblox ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอลองใช้แต่นี่ก่อนก่อนที่เราจะจากกันไป มาให้พี่เป่าหน่อยสิ ขอพี่เป่าหน่อยขอพี่เป่าหน่อยโอ้ยล้มเลยล้มแล้วก็ฟันเนี่ย นี่โอ้ยโค้ง มาดิสู้กันไหมล่ะเป่าเลย ดูซิมีแอลกอฮอล์หรือเปล่าเป่าเป่า ไปแล้วครับผม <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม